เหมือนเรื่องจะจบลงด้วยดีแล้วนะครับ เพราะทุกฝ่ายต่างก็ออกมาเคลียร์ใจ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรายการ ทั้งเจ้าของรายการ รวมไปถึงพิธีกรคุยแซบโชว์ที่ออกมาขอโทษโบแวนด้าอย่างเป็นทางการ ซึ่งโบก็ได้โพสต์ขอบคุณและรับคำขอโทษผ่าน IG รวมทั้งได้ลบโพสต์คนไร้สัจจะออกไปแล้ว ซึ่งทุกอย่างก็น่าจะจบลง แต่ก็ยังมีหลายคนเข้าไปคอมเมนต์จนทำให้แม่โบไม่ทนอีกต่อไปแคปข้อความเหล่านั้นโพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมชี้แจง โดยเม้นแรกที่ถูกแคปมาโพสต์ ทีหลังก็ไม่ต้องพาลูกไปตัดปัญหาสงสารน้อง ซึ่งก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่อว่า ใช่ค่ะ ถ้าจะปกป้องลูกมากนัก ก็ไม่ต้องเอาลูกออกมาโชว์หรือออกสื่อ รำคาญตัวแม่จัง ดราม่าเยอะไปอะ รวมไปถึงอีกหลายคอมเมนต์ที่ต่อว่าเจ้าตัวสร้างกระแสเก่ง ด้านแม่โบได้ชี้แจงว่า เข้าใจว่าโลกนี้เหรียญมีสองด้านโลกโซเชียลว่าน่ากลัวแต่ไม่เทียบเท่า แค่บางส่วน ขอโทษที่ข่าวของโบทำให้หงุดหงิดใจนะคะ ทุกคนมีเหตุผลที่ทำ อย่างหนึ่งที่ต้องเรียนรู้คือเคารพความคิดและการกระทำของตัวเองและผู้อื่น ข้อความและตัวอักษรสะท้อนความคิดและกมลสันดานของแต่ละคนว่ามีจิตใต้สำนึกยังไง เติบโตมาแบบไหน ขอให้ทุกท่านในโพสต์ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ในอนาคตให้ดีที่สุดนะคะ และพร้อมที่จะรับฟังทุกคอมเมนต์ติชมแบบมีสตินะคะ ยินดีรับฟังและจะนำไปเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไปค่ะ แฮชแท็กแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ทำมาหากินเลี้ยงลูกด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะ แฮชแท็กไม่จำเป็นต้องสร้างกระแสและสร้างตัวตน เพราะวันนี้ใช้หนึ่งสมองสองมือในการทำงานในอาชีพตัวเองค่ะ ส่วนอีกโพสต์หนึ่งที่แคปมาบอกว่าที่ดังเพราะการตายของพ่อไม่ใช่หรือลูกโตป่านนี้แล้วควรให้รับความจริงได้แล้วก็หากินกับจุดตายของพ่อมาตลอดนี่นา ซึ่งแม่โบก็ขอตอบกลับว่า ขอนิดนึงนะคะ สงบนิ่งมานานมากแล้ว ที่ผ่านมาโบและน้องมะลิมีพี่จ๋ารู้จักและได้รับความรู้สึกที่ดี และความเอ็นดูกับพี่จ๋าของน้อง เพราะคุณพ่อน้อง และระลึกเสมอว่าทุกวันนี้เราได้โอกาสมากมายในชีวิตเพราะอะไร โบจึงตั้งใจทำหน้าที่แม่ หัวหน้าครอบครัว และเป็นทั้งพ่อและแม่ในเวลาเดียวกัน และที่ผ่านมาโบใช้หนึ่งสมองสองมือของโบในการทำงานอาชีพหลักของโบมาตลอด ฝากบอกคนในโพสต์นะคะ ถ้ายังไม่รู้โบเป็นเจ้าของสกินแคร์วีด้า วีด้า Official Thailand มาเกือบ 4 ปีแล้วค่ะ ส่วนงานในวงการเป็นงานที่ผู้ใหญ่หลายท่านเมตตาที่มอบให้เรา และแต่ละงานเราก็ต้องใช้ความตั้งใจและความสามารถและความพยายาม และยังคงเลี้ยงชีพด้วยลำแข้งตัวเองต่อไปค่ะ ผู้หญิงด้วยกันให้กำลังใจกันเนอะ แฮชแท็กไม่ได้สร้างกระแส แต่แค่ไม่ได้อยู่นิ่ง ให้คนตรรกะความคิดป่วยทำร้ายความรู้สึกค่ะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ ขอบคุณครับ